สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับพบกันวันต่อวันด้วยพระคำนะครับวันนี้วันที่1พฤศจิกายน 2021 นะครับเช้านี้อยู่ด้วยกันในพระธรรมมาระโกบทที่ 9 ข้อที่ 33 ถึง 37 มาระโกบทที่ 9 ข้อ 33 ถึง 37 อยู่ด้วยกันนะครับในหัวข้อที่บอกว่าถ่อมใจและยินดีรับใช้ ถ่อมใจและยินดีรับใช้ ข้อที่ 35 ถึง 37 ได้กล่าวว่า พระเยซูประทับนั่งแล้วทรงเรียกสาวก12คนมาและตรัสว่า ถ้าผู้ใดอยากจะเป็นที่หนึ่งเขาจะต้องเป็นคนสุดท้ายและเป็นคนรับใช้ของคนทั้งปวง พระองค์ทรงนำเด็กเล็กๆคนหนึ่งมายืนท่ามกลางพวกเขา ทรงอุ้มเด็กนั้นไว้แล้วตรัสกับพวกเขาว่าผู้ใดต้อนรับเด็กน้อยเช่นนี้ในนามของเราก็ต้อนรับเรา และผู้ที่ต้อนรับเราก็ไม่ได้ต้อนรับเราเท่านั้นแต่ต้อนรับพระองค์ผู้ทรงใช้เรามาด้วย วันนี้นะครับในหัวข้อที่บอกว่า ถ่อมใจและยินดีรับใช้ จากเนื้อความนะครับเราพบว่าในขณะที่สาวกและกับองค์พระเยซูคริสต์กำลังเดินทางมาถึงที่เมืองคาเปอรนาอูมและระหว่างทาง สาวกได้พูดคุยกันและมีการถกเถียงกันว่าใครจะเป็นใหญ่ในอาณาจักรของพระเจ้าเกิดขึ้น และพระเยซูคริสต์ได้ทรงถามพวกเขาว่าเขากำลังถกเถียงกันเรื่องอะไร สาวกไม่ได้ยอมตอบอะไรเพราะอาจจะมีความเกรงใจว่าเขากำลังคุยเรื่องอะไรกันอยู่ แต่พระเยซูคริสต์พระองค์ทรงทราบว่าสาวกกำลังคุย ถึงว่าใครจะเป็นใหญ่ในที่สุดใครจะเป็นใหญ่ในอาณาจักรของพระเจ้า และพระเยซูได้ทรงเรียกสาวกทั้ง12คนมาแล้วก็สอนเขาและบอกว่าถ้าเกิดใครจะเป็นหนึ่งหรือใครจะเป็นใหญ่ในอาณาจักรของพระองค์ จะต้องเป็นคนสุดท้ายก่อน และรับใช้คนทั้งปวงและพระองค์ทรงนำเด็กคนหนึ่งมาและได้บอกว่าถ้าเกิดใครก็ตามที่ได้ต้อนรับเด็กน้อยเช่นนี้ในนามของพระองค์ก็เหมือนกับการที่เขาเองได้ต้อนรับ องค์พระเยซูคริสต์เจ้าด้วยนะครับ ในเช้านี้จึงบอกว่าถ่อมใจและยินดีรับใช้จึงเป็นหัวข้อที่มีความสำคัญในขณะที่พระเจ้าได้ทรงเรียกเราให้มีโอกาสได้รับพระคุณความรอดผ่านทางองค์พระเยซูคริสต์พระเจ้าปรารถนาให้เราทั้งหลายเป็นคนที่มีความถ่อมใจและยินดีที่รับใช้ผู้อื่น รับใช้คนทั้งปวงนะครับสองอย่างที่ผมได้นำมาก็คือว่าการถ่อมใจและการยินดีรับใช้นะครับหนึ่งก็คือการกระทำ ต่อผู้ที่ดูเหมือนเล็กน้อยในสายตาของโลก การกระทำต่อผู้ที่เล็กน้อยในสายตาของโลก พระเยซูคริสต์ได้ทรงนำเด็กเล็กๆคนหนึ่งมายืนท่ามกลางพวกเขา อย่าลืมว่าในสมัยนั้นในบริบทนั้น เด็กๆนะครับอาจจะถูกให้ความสำคัญน้อยลงนะครับส่วนใหญ่ คนโรมันหรือ สังคมในเวลานั้นให้ความสำคัญกับผู้ใหญ่มากกว่าเด็กๆดังนั้นเด็กๆอาจจะไม่ได้ ให้ความถูกนับว่าเป็นคนที่มีความสำคัญเท่าไหร่นักแต่พระเยซูได้นำเด็กๆเหล่านั้นมาเด็กคนนั้นมาเพื่อจะสอนเขาว่า ถ้าเกิดใครก็ตามที่อยากจะเป็นใหญ่ในอาณาจักรของพระองค์เขาเองจะต้องเป็นคนที่ยินดีถ่อมใจ ยอมรับใช้แม้จะเป็นคนเล็กๆในสายตาของคนในโลกนี้ดูเหมือนว่าไม่มีค่าอะไร แต่เขาเองต้องกระทำด้วยความเต็มใจเขาเองจะต้องยินดีในการรับใช้ ผู้เล็กน้อยนะครับ สิ่งที่สองก็คือว่าการกระทำต่อผู้เล็กน้อยก็เป็นเหมือนกับการกระทำต่อ พระเยซูคริสต์เจ้าด้วย นะครับไม่เพียงแค่องค์พระเยซูคริสต์เจ้าเท่านั้นแต่การกระทำต่อผู้เล็กน้อยยังเล็งถึงและการกระทำ ต่อพระบิดาด้วยเช่นกันเหมือนกับพระคัมภีร์ที่ได้บอกว่าผู้ที่ต้อนรับเราก็ไม่ได้ต้อนรับเราเท่านั้นแต่ต้อนรับพระองค์ผู้ทรงใช้เรามาด้วยหมายความว่าการที่ผู้นั้นนะครับได้กระทำต่อผู้เล็กน้อยก็ได้กระทำเหมือนได้กระทำต่อพระเยซู และได้กระทำต่อพระบิดา ดังนั้นนะครับ การปฏิบัติการรับใช้หรือการดำเนินชีวิตในท่ามกลางสังคมในทุกวันนี้ ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดช่วยให้เราทั้งหลายที่จะเป็นคน ที่มีความถ่อมใจ นะครับมากกว่าการที่เราเองแสวงหาเกียรติหรือความการยกย่องที่เกิดขึ้นในท่ามกลางในคริสตจักรหรือ ในสังคมที่เราอยู่แต่พระเยซูบอกว่าคนที่อยากจะเป็นใหญ่ในอาณาจักรของพระองค์นะ จะต้องเป็นคนที่ถ่อมใจจะต้องเป็นคนสุดท้ายหมายความว่าพร้อมยินดีที่จะรับใช้ผู้อื่นและกระทำการเหล่านั้นด้วยความเต็มใจ และไม่ใช่แค่เด็กๆเท่านั้นเราคิดถึง นะครับคนในสังคมของเราใครบ้างที่ดูเป็นเหมือนคนเล็กน้อยในสังคมของเรา ที่สังคมอาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญ แต่เขามีความยากลำบากแต่เขามีความทุกข์ยากเกิดขึ้น อาจจะเป็นหญิงม่ายหนึ่งคนอาจจะเป็น ผู้พิการหรือใครก็ตามที่กำลังถูกทอดทิ้งในสังคม และพระเจ้าปรารถนาให้เราทั้งหลาย ดูแลเขาปรารถนาให้เราทั้งหลายรับใช้ ให้ความสำคัญนะครับเป็นเหมือนกับเด็กๆเหล่านั้น นะครับดังนั้นขอพระเจ้าได้ทรงอวยพรนะครับในวันนี้ในหัวข้อที่บอกว่าถ่อมใจและยินดีรับใช้ ให้เราทั้งหลายได้มีท่าที เช่นเดียวกับที่พระเยซูคริสต์ได้ทรงสอนสาวกของพระองค์ให้เป็นคนที่มีความถ่อมใจเป็นคนที่ยินดีรับใช้คนทั้งปวง เชื่อว่าถ้อยคำของพระเจ้าในเช้านี้จะหนุนใจเราทั้งหลายและเมื่อเราได้เรียนรู้และกระทำตามถ้อยคำของพระองค์ เราก็จะสามารถดำเนินชีวิตและสะท้อนถึงความรักของพระเจ้าได้นั่นเอง ขอเราอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระเจ้าขอบคุณพระองค์ในวันนี้ด้วยถ้อยคำของพระองค์ ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดเมตตาได้ประทานจิตใจ แห่งความถ่อมใจให้กับเราทั้งหลาย ที่พระองค์ทรงปรารถนาให้สาวกของพระองค์ที่จะเป็นเหมือนคนสุดท้ายที่ถ่อมใจเป็นคนสุดท้ายที่จะอุทิศชีวิตของเขาเองในการรับใช้คนทั้งปวง ขอบคุณพระองค์สำหรับ สิ่งที่พระเจ้าได้ทรงเป็นเป้าหมายสำหรับชีวิตของเราทั้งหลายการที่เราได้กระทำต่อผู้เล็กน้อยการที่เราได้ใส่ใจการที่เราได้รับใช้ต่อผู้เล็กน้อยในสังคมก็เป็นเหมือนกับการกระทำต่อองค์พระเยซูคริสต์ต่อพระบิดาเจ้าของเรา ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดเมตตาประทานโอกาสประทานความรักที่พระองค์ทรงมอบให้กับเราเพื่อเราเองจะนำความรักสะท้อนความรักของพระองค์มอบให้กับผู้อื่นได้ด้วยเช่นกัน เราอธิษฐานขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ด้วยวันต่อวันด้วยพระคำพระเจ้าอวยพรครับ